พูดถึงเรื่องของการใช้เงินนะคะ ในส่วนของภาครัฐเองก็มีการตั้งเขาเรียกว่าเงินนอกงบประมาณเนี่ยนะคะที่จะอยู่ในทุนหมุนเวียน แต่ละองค์กรที่เป็นหน่วยงานข้าราชการและวิสาหกิจต่างๆเนี่ยมีการตั้งขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆนะคะเป็นกองทุนขึ้นมาพูดง่ายๆ แต่ว่าปัจจุบันการทำประสิทธิภาพของแต่ละกองนั้นก็มีความแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นท่านนายกรัฐมนตรีก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ว่าจะทำอย่างไรให้ทุนหมุนเวียนนะคะที่เกิดขึ้นมากมายนั้นมีประสิทธิภาพกับระบบเศรษฐกิจมากที่สุดนะคะสัมภาษณ์ พิเศษเรื่องนี้มาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ เอาละค่ะวันนี้เราจะพูดคุยกันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพของทุนหมุนเวียนนั่นเองนะคะอยู่กับทางด้านที่ปรึกษาด้านพัฒนาระบบการเงินการคลังของกรมบัญชีกลางคุณพชร อนันตศิลป์อยู่กับเราตอนนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะพูดถึงเรื่องของทุนหมุนเวียนนะคะหลายๆท่านอาจจะยังไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นให้คุณพชรอธิบายให้ฟังสักนิดหนึ่งนะว่าที่มาที่ไปของคำว่าทุนหมุนเวียนนะคะมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงแล้วก็ปัจจุบันนี้ได้ยินมาว่าเรื่องของทุนหมุนเวียนเนี่ยกำลังที่จะมีการปรับปรุงแก้ไขนะเพื่อให้มันเกิดประสิทธิภาพกับระบบเศรษฐกิจมากที่สุดเนี่ยค่ะ
ครับ เรียนอย่างนี้ครับทางเรื่องของทุนหมุนเวียนเนี่ยครับจริงๆเป็นเรื่องเทคนิคทางด้านการคลังนิดหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าโดยชื่อทั่วไปบางท่านก็อาจจะได้ รู้จักกันในชื่อของกองทุน
ค่ะ
หรือทุนหมุนเวียนหรือเงินทุนหมุนเวียนก็ได้นะครับซึ่งตามกฎหมายทางด้านการเงินการคลังเราเนี่ยไม่ได้มีการบัญญัติไว้ชัดเจนนะครับแต่ก็จะใช้ เป็นเหมือนกับกึ่งแนวปฏิบัตินะฮะสมัยก่อนนะฮะสมัยก่อน
อืม ค่ะ
จนมาตอนหลังเนี่ยถึงได้มีกฎหมายเป็นการเฉพาะภายใต้รัฐบาลท่าน ปัจจุบันเนี่ยได้ผลักดันนะครับในเรื่องนี้นะครับที่กำหนดเป็นคำนิยามไว้ชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ
ลักษณะของมันเนี่ยถ้าอย่างพวกเราได้สัมผัสกันโดยทั่วไปจะบอกชื่อก็คงจะได้คุ้นก็คือกองทุนประกันสังคม
ค่ะ อ๋อนี่ก็จัดเป็น
นะครับ เป็นเงินทุนหมุนเวียน
ทุนหมุนเวียน ค่ะ
เป็นทุนหมุนเวียนครับตามกฎหมายนะครับ
ค่ะอืม อืม
เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยอย่างที่นำเรียนเบื้องต้นคือมีกฎหมายเฉพาะแล้วนะครับและเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการนะครับเรียกว่าพระราชบัญญัติการบริหารทุนหมุนเวียนพ.ศ.
ค่ะ ค่ะ อืม
2558 นะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้มีความชัดเจนในเรื่องพวกนี้มากยิ่งขึ้น
อย่างกยศอย่างนี้เป็นทุนหมุนเวียนด้วยไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา
ค่ะ
ครับ
ก็แปลว่าเหมือนกับหน่วยงานของรัฐนะคะ วัตถุประสงค์จะใช้เพื่อดำเนินการอะไรสักอย่างหนึ่งก็มีการจัดตั้งเป็นทุนหมุนเวียนตั้งเป็นกองทุนขึ้นมาพูดง่ายๆใช่ไหมคะซึ่งวิธีการในการระดมเงินในช่วงแรกจุดเริ่มต้นในการก่อตั้งเนี่ยเงินดังกล่าวนี้มาจากไหนบ้างคะคุณพชรคะ
ใช่ครับ ส่วนใหญ่นะครับจะมาจากเงินทุนเงินงบประมาณเป็นทุนประเดิม
ค่ะ อืม ค่ะ
จะมีเฉพาะบางหน่วยท่านเองที่ มีเป็นเงินที่ได้มาจากตามกฎหมายของเขาเอง
ค่ะ
นะครับ
ทุกวันนี้เรามีทั้งหมดกี่กองคะคุณวัชระคะ
ณวันนี้นะครับมีทั้งหมด116แห่ง
116แห่งนะคะใน116แห่งอย่างที่บอกก็คือว่าเราจะเห็นบางกองก็
ครับ
สามารถบริหารจัดการได้จนมีเกิดประสิทธิภาพบางกองอาจจะเจอปัญหาอะไรหลายอย่างประสิทธิภาพไม่ดีเท่าที่ควรจะเป็นขาดทุนอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าจะมีบ้างเหมือนกัน พอจะบอกได้ไหมคะว่าภาพรวมๆของการบริหารจัดการในปัจจุบัน116กองที่ว่านะคะดีไม่ดีเนี่ยมันสัดส่วนเป็นยังไงบ้างคะ
ในการกำกับบริหารทุนหมุนเวียนนะครับรัฐบาลเนี่ย
ค่ะ
ได้ใช้เครื่องมือที่เรียกว่าการระบบการประเมินผลการดำเนินงานนะเช่นเดียวกับรัฐวิสาหกิจนะครับหรือหน่วยราชการทั่วไปนะเราเดี๋ยวนี้เรามีระบบประเมินผล
ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งก็ถูกเอามาใช้กับทุนหมุนเวียนเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับแต่เดิมเนี่ยเป็นมติคณะรัฐมนตรีตอนหลังเนี่ยมาออกเป็นภายใต้พระบัญญัติเนี้ยก็มีพูดถึงเรื่อง
ค่ะ
เครื่องมือตัวนี้ด้วยนะครับไว้อย่างชัดเจนเลย
อืม
ว่าถ้าประเมินผลแล้วต่ำกว่าค่ากลางต่อเนื่อง3ปีเนี่ย
ค่ะ
ก็นำไปสู่การยกเลิกเลย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าปัจจุบันผลการประเมินเป็นอย่างไรในภาพรวมเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเพราะว่าตัวเลขเพิ่งจะเรียบร้อยเป็นทางการเพราะก่อนจะรายงานครม.เนี่ย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น่าจะอยู่ภาพรวมของ116กองเนี่ยมีการประเมินผลแล้วเนี่ยภาพรวมอยู่ประมาณสัก4จากค่าเต็มคือ 5ค่ากลางคือ3นะครับภาพรวมประมาณ4นิดๆนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ากลางคือ 3 คือถ้าต่ำกว่า3
ถ้าต่ำกว่า3นี่ก็แสดงว่า ทุนหมุนเวียนนั้นเนี่ย ทำงานต่ำกว่า
ต้องยุบเลย
ค่ากลางที่ควรจะเป็น ถ้าภายใต้พระบัญญัติเนี่ยต่ำกว่าค่ากลางเกิน3 ปีเนี่ย
ค่ะ 3 อืม
ต้องนำไปสู่การที่ทบทวนแล้วว่าจะอยู่ต่อไปหรือจะยกเลิกครับตัวเลขของทุนหมุนเวียนนะครับนะล่าสุดเนี่ยคือวันที่เรามีตัวเลข24มิถุนายน2559เนี่ยเรามีสินทรัพย์รวมอยู่
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
3.36 ล้านล้าน
3.36 ล้านล้านเยอะมากเลยนะคะ
ครับแต่ว่าต้องกราบเรียนว่า 3.36 ล้านล้านเนี่ย ไส้ในจริงๆเนี่ย 80% โดยประมาณนะครับ
ค่ะ
จะเป็นสินทรัพย์ที่อยู่ในของกองทุนประกันสังคมกับกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการซึ่ง
ข้าราชการกบข.ค่ะ
เงินพวกนี้เป็นเงินที่มีเจ้าของรัฐเนี่ยมีส่วนร่วมนิดเดียวเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเงินพวกนี้เราจะไม่มีกฎหมายเฉพาะรองรับด้วยเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ไป
ค่ะ ค่ะ
ยุ่งวุ่นวายการบริหารจัดการเขามากนักรัฐบาลชุดนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ให้ความสำคัญกับเรื่องการบริหารทุนหมุนเวียนเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าก็ได้กรุณาที่จัดทำเป็นพระบัญญัติเลยนะครับ
อืมค่ะ มีกฎหมายออกมาเลย
กำหนดมาตรฐานขั้นต่ำของการทำงานว่า
ค่ะ ค่ะ
มาตรฐานขั้นต่ำควรจะเป็นอย่างไรนะครับถึงแม้คุณจะมีจัดตั้งโดยกฎหมายเฉพาะเป็นพระบัญญัติขึ้นมาเป็นกฎหมายของคุณเองก็ตามแต่ว่าถ้า
ค่ะ
ระบบบริหารจัดการเนี่ยไม่เป็นไปตามมาตรฐานของ
อืม
ภายใต้กฎหมายแม่บทตัวนี้
ค่ะ
ก็ต้องปรับให้มาเข้านะครับขณะเดียวกันเนี่ย ท่านนายกก็จะมีการ โดยคณะรัฐมนตรีเนี่ยนะก็จะมีมติครม.เป็นเนืองๆนะครับในการที่จะให้รายงานผล
ค่ะ
มีการติดตามนะครับเพราะปีก่อนเนี่ยก็
อืม ค่ะ
ทางครม.เนี่ยก็สั่งการให้กระทรวงคลังเนี่ย ไปจัดกลุ่มซิว่าทุนหมุนเวียนใดเนี่ยควรจะต้องมีการ เฝ้าดูเป็นพิเศษไหม
ค่ะ
นะครับหรือว่าอยู่ในเกินมาตรฐานทำงานดีแล้วอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเราก็จากนั้นเราก็มีการจัดกลุ่มนะครับแล้วก็มีการรายงานครม.เป็นระยะระยะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ที่ผมนำเกริ่นไปนะครับที่ครม.ให้จัดกลุ่มนะครับซึ่งเราก็จัดกลุ่มเป็นกลุ่มที่ต้องมีการพัฒนา
ค่ะ ค่ะใช่ ค่ะ
นะครับมีกลุ่มที่ต้องมีการเฝ้าดูเป็นพิเศษเนี่ยก็จะมีอยู่สัก 5-6 รายขออนุญาตไม่ออกชื่อ
5-6 รายก็ถือว่าได้ค่ะแต่ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่
นะครับ ไม่เยอะครับไม่เยอะครับส่วนที่เหลือก็จะอยู่ในระบบซึ่งดำเนินการไปตามครรลองของเขาครับ
แปลว่าส่วนใหญ่ก็ทำได้ดี ค่ะ คือไหนๆเราจัดกลุ่มแล้วเราก็ต้องไปพบว่ามีหลายกองของทุนหมุนเวียนที่สามารถบริหารจัดการได้ดีและมีประสิทธิภาพปีนี้เป็นปีแรกเลยหรือเปล่าคะที่จัดหรือจริงๆมอบรางวัลกัน
ครับ โอ้ จริงๆเรามอบต่อเนื่องมา
มอบต่อเนื่องมา
คือต้องนำเรียนว่าอันนี้เป็นแรงจูงใจ
ค่ะ ค่ะ
อันเดียวนะฮะอันเดียวที่เราใช้ในการบริหารทุนหมุนเวียนในการให้รางวัล
ค่ะ ค่ะ
เราเรียกว่างานมอบรางวัลทุนหมุนเวียนดีเด่นประจำปี
ค่ะ
ปีนี้แต่ว่า ตอนหลังมาเนี่ย 3-4 ปีหลังมาเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะให้เกียรติมาเป็นประธานในงานแล้วก็จะมาติดตามงานมาดูผลงานด้วย
ค่ะ คือท่านก็ให้ความสำคัญกับงานมากค่ะ
ครับอย่างยิ่งเลยครับครับและปีนี้ก็จะมีการจัด ในวันจันทร์ที่ 11 กรกฎาคมนี้
11อีกไม่กี่วันนี้แล้ว
นะครับ ครับวันจันทร์ที่ 11 นี้
ค่ะ
ที่ ศูนย์ประชุม เดี๋ยวนะที่เมืองทองธานีนะครับรางวัลจะมีรางวัล4ประเภทนะครับจะมีรางวัลที่เป็นดีเยี่ยมต่อเนื่องอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็รางวัลดีเด่นประจำปี
ค่ะ 4 ประเภทค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับรางวัล ชมเชยนะครับก็จะมี4กลุ่มประเภทรางวัล
ค่ะ
นะครับ
นะคะก็
ก็จะมีทุนหมุนเวียนได้รับรางวัลกันหมุนเวียนกันไปนะครับ
ค่ะนะคะก็เดี๋ยวติดตามในวันที่ 11
11 กรกฎาคมครับ
กรกฎาคมนะคะก็ถือว่าเป็นแรงจูงใจให้กับบรรดาทุนหมุนเวียนต่างๆได้ดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นแต่เชื่อว่าแนวทางที่เตรียมไว้ในขณะนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะส่งให้บรรดาทุนหมุนเวียนต่างๆเกิดการทำงานที่มีประสิทธิภาพอยู่แล้วด้วยนะคะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณคุณพัชระมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ